สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ <laughs> สระผมเรื่องหากันแล้วนะคะ ยังบ่แห้งยังบ่สระเลยนะคะ <coughs> เสียงแหบเสียงแหบนะคะสวัสดี เอฟ ซี น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศน้ำเด้อค่ะนะคะกันนั่งคุยกันคือเก่าค่ะนะคะนั่งคุยกันแวะแวะแวะคือเก่านะคะ เดี๋ยวนั่งคุยแล้วนะคะพี่พลอยก็ออกไปเฮ็ดงานนะคะจะว่าจิไรตัวทันบ่บุมื้อนี้ยังบ่แน่นะคะ เพราะว่าอ่ามื้อนี้อ่าลูกค้านัดนะคะ ลูกค้านัดไว้นะคะโตต้องไปแต่เช้านะคะ เออขอบคุณหลายๆเด้อนะคะตะกี้นี่ฟังลุงเต้นะคะขับไปฟังไปกดไลค์แล้วล่ะ แต่ไม่ได้คอมเมนต์ค่ะนะคะเฝ้านะคะ รู้สึกว่าบัตรเหลืออีกสามสิบเจ็ดใบนะคะ ครบอ่ะสี่ร้อยนะคะพันสี่ประมาณนี้นะคะ โอ้ได้หลายอยู่ค่ะนะคะ เหลืออีกหลายมือนะคะพัดไอ้บัตรน้องนาจีโอเคอยู่ดอกเนาะนะคะ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ที่บ่ทิ้งบ่ปะกันนะคะพลอยก็บ่ได้ทิ้งไปไสดอกก็อยู่นี่แหละนะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นไลฟ์สักหน่อยหนึ่งถ้ามีเวลานะคะ ยังบ่ฮู้เลยนะคะ ว่าจะได้ขึ้นบ่ถ้าบ่ขึ้นก็เป็นหยังบ่เป็นหยังค่ะนะคะ พี่พลอยก็ยังติดตามน้องอยู่ตลอดเมื่อวานนี่ก็ไปคอมเมนต์คนนู้นคนนี้ไปคอมเมนต์น้องลา เวลาเพิ่นลงในบ้านหักลงในอ่าอ่าลาลำละครอีซีเชียงใหม่นะคะ ลงในเพจเนาะก็ไปคอมเมนต์คอมหยังใครแชร์หยังเขาก็เป็นไปคอมเมนต์นะคะ ไปคอมเมนต์นะคะ นี่แหละนะคะ ที่บ่ทิ้งบ่ปะกันนะคะ เอฟ ซี ทุกคนบอกว่าทุกคนน่ะได้ทำงานกันหมดแหละนะคะ แต่ว่าทุกคนก็มีเวลา บางคนก็บ่มีเวลาบางคนก็เฮ็ดงานนำนะคะนั่งในคอมนำคอมเมนต์นำประมาณนี้เนาะนะคะ เอฟ ซี นะคะ แต่ว่าพี่พลอยถ้าได้เฮ็ดงานแล้วมันคอมเมนต์บ่ได้นะคะคอมเมนต์บ่ได้นะคะฟังก็ฟังบ่ได้นะคะ มันใจมันก็ต้องอยู่ตรงงานนะคะเมื่อวานนี้โอ้ยนะคะลอยกระทงไปลอยที่ไหนกันอยู่เอ่อแดเดอร์นะคะเมื่อวานนี้ผู้ใดไปลอยกระทงอยู่ใส่ไดนอนะคะ พี่พลอยไม่ได้ไปเลยนะคะ ที่แรกก็ว่าจิไปอยู่ดอกนะคะอ่าว่าจิไปอยู่นะคะป๋าเขาก็ไปทายมาให้พี่พลอยพี่พลอยก็ลงไปแล้วนะคะไม่ต้องเป็นอย่างมันคอมเมนต์บ่ได้นะคะ มันมันอัปโหลดบ่ได้นะคะ ก็เลยเสียไปเลยนะคะ พี่พลอยก็เลยลบไปบ่เป็นหยังค่ะนะคะเมื่อวานนี้พี่พลอยไปเฮ็ดงานหลายนะคะอ่าลูกค้าก็หลายหลายนะคะ ก็เลยแบบถ้าไปลอยกระทงก็บ่ไหวค่ะนะคะเมื่อยนะคะ <coughs> ก็เลยบ่ไปเนาะนะคะก็กลับมาก็อ่าถ้าเวลาว่างก็นั่งเบิ่งคลิปน้องหลานะคะนั่งเบิ่งภาพสวยๆของน้องหลาเนาะนะคะอ่าอยู่ประมาณนี้นะคะอ่าน้องหลาก็ส่งภาพสวยๆงามๆจากเวียงจันทน์มาให้พวกเขาเบิ่งนะคะโอ้ย <laughs> เป็นจังไดกันแน่ค่ะนะคะ ใจจะขาดกันบ่นะคะอ่าบางคนกะใจจะขาดแล้วนะคะน้องหลาก็มีสิ่งดีๆจะออกมานะคะ ได้ยินข่าวว่านะคะ น้องลาก็รอเอกสารอยู่เนาะนะคะอาจจะก็นั่นแล้วนะคะน้องลาได้ยินข่าวนะคะพอได้ยินข่าวมานะคะถ้าเป็นแบบนั้นได้ก็จะดีนะคะดีเลยล่ะนะคะพอพอแม่แม่จะได้ชื่นใจกันนะคะเอ้ยชื่นใจกับลูกสาวเพิ่นนะคะประมาณนี้นะคะน้องลาก็อยากมาเมืองไทยนั่นแหละแต่ว่าก็ต้องรอเฮ็ดอย่างให้มันสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างค่ะนะคะมาได้เมิดนะคะถ้าคุณเฮ็ดอีหยังบ่สำเร็จนะคะเพราะว่ามันก็ยังบ่ได้เนาะนะคะแต่ละอย่างเนาะนะคะตกก็ต้องเฮ็ดให้มันรอบคอบนะคะหาเฮ็ดสำเร็จแล้วนะคะมาโลดค่ะนะคะถ้าใบเอกสารสำเร็จมาโลดนะคะไอ้คนจ่องมันก็จ่องอยู่เนาะนะคะมันก็เว้าอยู่นะคะทีนี้มันไปเว้าหลายช่องอยู่นะคะว่าอีหยังอีหยังนะคะอ่านะคะมันก็เว้ามันก็คูคูทุกทุกอย่างเลยนะคะทั้งทั้งที่เออบ่เข้าใจนะคะแต่บ่มีปัญหาอหยังค่ะนะคะทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็เว้ามาแล้วนะคะครูก็บ่มีปัญหาถ้าเรามีอหยังพร้อมแล้วนะคะผู้ใดจะมาเฮ็ดอหยังเขาได้ประมาณนี้เนาะแค่ความคิดเขาก็ล่มเหลวแล้วนะคะแค่ความคิดของเขานะคะเขาก็ล่มเหลวแล้วนะคะตอนนี้มิดซีรีค่ะนะคะอีหยังก็ตามแต่นะคะมิดซีรีนะคะเอาเขาก็งงคือกันนะคะแล้วที่นี่ก็แลนนะคะแลนนะคะไปเชียร์วงนู่นแดวงนี้แดนะคะเขาก็ดีใจแล้วเนาะนะคะเจ้าของวงถ้าไปเชียร์นะเชียร์แบบนี้นะเขาดีใจนะคะถ้าเชียร์เขาไปอยู่ก็เขาเลยอีหยังเขานะคะแล้วก็ไปด่าคนนนคนนี้นะเขาก็บ่เอาค่ะนะคะถ้าเชียร์แบบนี้เขาเอาค่ะนะคะถ้าเชียร์แบบนี้นะคะเชียร์แบบว่าเป็น เอฟ ซี มามาเชียร์มามักมาสอบนะคะไปไล่นะเวทีนะคะประมาณนี้เนาะนะคะแบบนี้เขาก็สอบค่ะนะคะแต่ว่ากับบ่ฮู้คือกันเด้อค่ะนะคะถ้าไปด่าเขาแต่บางวงเขาก็บ่เอาค่ะนะคะเพราะว่าวังวงเขาก็พูดแล้วนะคะเขาบ่ฮับ YouTube สายนอกนะคะเดี๋ยวมันก็จะเอาตัวไปด่าว่าซั่นดีนะคะถ้าเกิดว่าถ้ามันตอนนี้มันดีมันก็บ่เป็นหยังนะคะถ้ามันหมดผลประโยชน์แล้วนะคะอีหยังทุกที่ทุกอย่างถ้าบ่ได้ดังใจมันแล้วนะคะมันก็เอาไปด่านะคะวงหลายๆวงนะคะหลายๆวงเขาบ่เอานะคะเราหลายๆวงถ้าว่าเขาบ่ดีเขาก็ฟ้องนะคะเขาก็บอกแล้วนะขนาดคนที่อยู่เมืองนอกก็ยังฟ้องเลยนะคะถ้าเกิดว่าเนาะถ้าเกิดเขาจิเล่นนะคะเออนะคะเพราะว่าเขาก็ไม่เคยไปว่าไผ่เนาะนะคะเอาเขาไปว่าจังสันจังตีนะคะอันนี้นะคะย่ามใจนะคะย่ามใจอยู่นะคะอย่าย่ามใจเด้อนะคะอย่าย่ามใจหลายเด้อนะคะเห็นบ่บ่ปากบ่ปากกันจังซี่ทุกคนบ่ให้ปากนะคะแล้วก็อย่าย่ามใจหลายนะคะ <laughs> อ่าเว้าเท่านี้แหละเนาะนะคะอย่าย่ามใจนะคะจะคิดว่าคุณจะเฮ็ดผู้เดียวได้นะคะเว้าผู้เดียวได้คิดผู้เดียวได้นะคะเขาก็มีหลักฐานของเขาคือกันนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็เก็บหลักฐานคือกันเนาะนะคะเออนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เอฟ ซี น้องหลานนะจะเป็นคนบอกพวกเราเองนะคะอ่าไม่ต้องไปพูดอะไรนะคะให้เราเฉยไว้หลักฐานเขาเก็บอยู่ว่าสันดีนะคะ ไม่ต้องไปพูดอะไรเด้อนะคะ เพราะว่าหลักฐานเขาก็เก็บอยู่ว่าสันเดนะคะอันนี้แหละพวกเขาก็เลยแลสบายใจเนาะนะคะ ว่าไม่ต้องไปคิดอีหยังหลายนะคะอ่านะคะ เป็นกำลังใจให้น้องหลาอย่างเดียวเนาะนะคะ จุดมุ่งหมายของเรานะคะพุ่งไปที่น้องหลาเนาะนะคะ น้องลาที่ปล่อย เอ็ม วี เมื่อไหนเฮาก็เตรียมปันกันเด้อนะคะลำละครวอนแฟนนะคะ ตอนนี้บัตรน้องก็ได้หลายๆแล้วนะคะตัวกันเขากลุ่มเด้อนะคะ ล่าลำละครแฟนเพจเท่านั้นเด้อค่ะนะคะ ล่าลำละครแฟนเพจนะคะแล้วก็ทักมันจะมีหมายเลขของแอดวัชชัยอยู่เด้อนะคะ ไปเด้อค่ะนะคะ ทักเข้าไปนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นธนาคารกสิกรไทยนะคะ ล่าลำละครแฟนเพจเนาะนะคะ ค่ะนะคะเข้าไปแล้วนะคะก็พยายามพยายามเข้าเพจเด้อค่ะนะคะ เพราะว่าเพจน้องจะได้ใหญ่เนาะนะคะ ว่าเพจน้องยังมีคนติดตามหน่อยอยู่เนาะนะคะ เข้าไปได้หลายค่ะนะคะ เพจน้องจะได้ใหญ่เด้อนะคะพยายามเข้าเพจค่ะนะคะ เอฟ ซี นะคะ แต่ตอนนี้ เอฟ ซี ก็เริ่มเข้าเพจกันหลายแล้วนะคะอ่านะคะก็ดีใจก็น้องค่ะนะคะนั่นละน้องก็จิเวลาไล่โต๊ะที่ไหนน้องก็จิบอกว่าเข้าเพจเด้อเข้าเพจเด้อน้องก็จิเว้าอยู่ตลอดเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศอยู่เมืองไทยนะคะพ่อพ่อแม่แม่นะคะก็เป็นกำลังใจให้น้องหลาตลอดบ่ไปไสค่ะนะคะ อยู่กับน้องหลานี่แหละนะคะ แล้วที่นี่ก็นะคะเราใครที่ว่าจังใดก็ไม่ต้องไปสนใจค่ะนะคะ มองข้ามมองข้ามมองผ่านมองผ่านนะคะ เอฟ ซี ก็ว่าจังสันเนาะนะคะ พี่พลอยก็โดนโจมตีร้ายค่ะนะคะ อีเหี่ยวออกแล้วอีเหี่ยวออกแล้ว แต่ว่าอีเหี่ยวบ่ไปไสค่ะนะคะ อีเหี่ยวอยู่นี่แหละนะคะ เหี่ยวก็ยังอยู่ตรงนี้แหละนะคะก็จะขึ้นไล่โต๊ดคือเก่าอย่างคือเก่านั่นแหละนะคะ อีเหี่ยวบ่ไปไสดอกนะคะ ขึ้นไล่โต๊ดก็จะไล่ได้นิดน้อยๆนะคะก็ทักทายเพื่อนๆเนาะนะคะ จองบัตรจองพี่จองพ่อนิสาใดเด้อค่ะนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี เมืองนอกที่ยังเป็นกำลังใจให้น้องตลอดนะคะ พี่พลอยเห็นแล้วก็ปลื้มใจนะคะพ่อพ่อแม่แม่นะคะ เวลาน้องลาไล่โต๊ดก็ไปก็เป็นกำลังใจให้น้องลาเนาะนะคะก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่บ่ทิ้งบ่ปะกันค่ะ